ครับผม นายสมเด็จสิงห์ด้วงกำนันตำบลหนองมันทาครับ คือผมได้ทดลองครับได้ผลดีครับ ปีหน้านะครับ ถ้าสนใจนะครับมาติดต่อประสานงานได้ที่ บ้านกำนันนะครับ ตำบลหนองมันทาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับผม
ดิฉันนางวันดีมุกดาพันธ์เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกโขงหมู่สี่ตำบลปงไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ ในเรื่องการใช้ปุ๋ย มูลค้างคาวค่ะ ก็ทางชุมชนก็บอกว่า เอามาใช้ก็ดีนะคะ แล้วก็ น้ำยางก็ออกดี อย่างตัวดิฉันก็เอามาใช้ก็ ดีนะคะ ก็เห็นว่าทางชุมชนว่าจะสั่งอีกทีนะคะ
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง และที่ผมก็เวลาผมไปใส่ปุ๋ย ผมก็ใส่ตามร่อง สมมติว่าเป็นลำต้นสองลำต้น ผมก็ว่านตรงกลาง ตามคลองสวนยางครับ ก็ใช้ได้ดีอยู่ครับ ส่วนน้ำยางก็ออกผิดปกติ ส่วนน้ำยางก็ได้ ก็รู้สึกว่าประทับใจอยู่ครับ ที่ว่าเพิ่นมาแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับไทยหมู่บ้านของบ้านทำโมหมู่สิบสองครับ ผมก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ใช้ดีปุ๋ยค้างคาวเนี่ย ซึ่งเพิ่งจะมาปีที่แล้วใช่ไหมครับเพิ่งมาปีที่แล้ว ปีนี้ปีนี้เขาเขาก็บอกว่าถ้าถ้าถ้ามีปุ๋ยไอ้ค้างคาวนี้อีกเขาบอกให้สั่งมาเพิ่มด้วย เขาต้องการใช้อยู่ มีมันจะราคาก็ พอใช้อย่างเงี้ยนะครับ ราคาก็ใช้ปุ๋ยก็มีคุณภาพดี เขาบอกว่าใช้แล้ว ใช้ได้ ทั้งสวนยางพาราแล้วก็นาข้าว ผู้ใหญ่อนุชิตครับ ผู้ใหญ่อนุชิตสาวิบุตร หมู่สี่ตำบลน้ำจัน บ้านเหล่าขามครับกาจังหวัดบึงกาฬครับ
สวัสดีครับครับผมผู้ใหญ่ทักษิณศิริพัฒน์นะครับ อยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับ การจากการที่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ เป็นที่ได้สร้างสร้างหลอมหนึ่งแล้วนะครับ มาลงในหมู่บ้าน เสียงตัวรับก็ดีนะครับใส่ในยางพารา ยางพาราก็ได้ดีนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาไปลองใส่ทุเรียนเบิ่ง ได้ผลดีนะครับ แตกยอดดีปลูกปีนึงนี่ก็คือ จะได้แตกยอดตลอดได้ให้ปุ๋ยและให้น้ำให้ปุ๋ยให้น้ำแตกยอดตลอดงามครับทุเรียนที่ว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับใส่ปุ๋ยปุ๋ยมูลค้างคาว แล้วก็มีคนสั่งเพิ่ม นะครับสั่งไอ้ สั่งปุ๋ยเพิ่มนะครับกำลังรวบรวมตอนนี้ก็รวมได้มาหลายๆก็ยังสั่งเทื่อเดียวนะครับ
ครับครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่ ใจยวนใจบ้านท่าสวัสดิ์ หมู่เก้าตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ครับ ผม ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ ก็พอ ลูกบ้านก็ว่าดีนะครับ เขาก็สอบถามอยู่ว่าจะสั่งที่ไหน เวลาเราจะสั่งสั่งยังไง เขาเลยบอกว่าต้องติดต่อกับผู้ใหญ่บ้าน นะครับ
ใช้กับอะไรครับผู้ใหญ่
ใช้กับสวนยางนะครับ มันก็ออกเท่า ๆกันเหมือนใช้ใช้ใช้เคมีนะครับ ต้นทุนมันน้อยกว่าเยอะ นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมาก มัน มันตัวนี้ความเข้มข้นมันก็ดีนะ เดี๋ยวนี้ยังออกตลอดเลย นะ ว่า ทั้งทั้งทั้งหลานสะใภ้นะครับเขาก็บอกว่า เขาอยากอยากจะใช้อีก ไม่รู้จะติดต่อยังไงเขาก็บอกว่า ติดต่อทางผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ติดต่อทางผู้ใหญ่บ้าน นะครับเขาบอกว่าดีมากเลยว่ามันก็ประหยัดต้นทุนลงเยอะ
ค่ะ ฉันกับนางบุญยืนย่นใจค่ะ ได้ใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ใส่ได้ดีค่ะ น้ำยางออกดีค่ะ